จับตาสองทายาทตระกูลดังน้องอชิน้องมิย่าสอแววเลิกกันแล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้เปิดตัวกันอย่างทางการแล้วสำหรับสองทายาทคนดังน้องอชิลูกชายฟลุกเกริกพลและ น้องมิย่าลูกสาวพีททองเจือซึ่งต้องบอกเลยว่าระยะหลังทางด้านน้องอชิน้องมิย่า ก็เปิดตัวถ่ายรูปคู่กันมากยิ่งขึ้นและต้องบอกเลยว่าความรักในครั้งนี้ของสองทายาทคนดังครอบครัวก็ไฟเขียวแล้วจะเห็นว่าทั้งทางด้าน น้องมิย่าและน้องอชิเองก็จะผลัดกันไปร่วมอยู่ในเฟรมครอบครัวของกันและกัน แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทำเอาชาวเน็ตจับตาน้องอชิน้องมิย่าสองทายาทตระกูลดังเลิกกันแล้ว หลังทั้งคู่ไม่มีรูปคู่กันมานานแล้วโดยรูปคู่ครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ร่วมเฟรม เอาเป็นว่าหากมีความคืบหน้าเราจะรีบแจ้งให้ทราบในทันที